ผลตรวจน้องชิณะ ลูกชายใหม่สุคนธวา ถือฤกษ์ดีผ่าคลอดไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาณโรงพยาบาลวิภาวดี สำหรับคุณแม่ป้ายแดงใหม่สุคนธวาได้เปิดใจ ว่าสาเหตุที่ต้องผ่าคลอดเพราะลูกชายน้องชิณะไม่กลับหัวแต่การผ่าตัดก็ผ่านพ้นไปด้วยดีท่ามกลางน้ำตาแห่งความโล่งใจของคุณสามีดีเจต้นสรพงษ์ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ห้าหลังคลอดแล้วและได้เตรียมตัวออกจากโรงพยาบาลเพื่อไปพักฟื้นต่อที่บ้านนั่นเองล่ะค่ะและล่าสุดนั้นก็พบว่าลูกชายตรวจพบเป็นโรคตัวเหลืองซึ่งจะเป็นโรคประจำตัวตลอดชีวิตไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้คาดว่าเป็นกรรมพันธุ์ถ่ายทอดมาจากฝั่งบ้านของตนแต่ไม่กังวลเพราะได้เช็คข้อมูลก็พบว่ามีเด็กจำนวน เจ็ดในสิบ รายสามารถเป็นได้เพียงแต่ต้องระวังการกินของลูกนั่นก็คือประเภทถั่วและเบอร์รี่โดยคุณแม่มือใหม่นั้นก็ยอมรับว่าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของตัวเองด้วยเหตุผลกลัวตกค้างในน้ำนมไปหาลูกมองบวกโชคดีที่ตนทำบุญบ่อยเลยไม่วิตกกังวลถือว่าลูกชายเป็นของขวัญที่เบื้องบนส่งมาให้ในวันเกิดวัย สามสิบเก้า ปีนั่นเองล่ะค่ะ